สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star อีกแล้ว และตัวที่พี่จะมารีวิววันนี้ก็คือคริสนั่นเอง รีวิวช้าคืองานของเราย้ำอีกครั้ง อันนี้เป็นตัวละครจากของสลามคุงนะ คนที่ยืนข้างๆพี่นั่นเองนะ มาดูกันดีกว่าฮะว่าคริสทำอะไรได้บ้าง อือหือยืนเท่ อ่าฮะแขนกลคนแปรธาตุอือหือ ดูตัวซะก่อน ทำโมเดลออกมาได้สวยงามมากฮะ damage นะอยู่ที่พันหกร้อยสิบสองระยะเจ็ดสิบสี่วินาทีต่อการโจมตีนะ อัพเป็นขั้นที่หนึ่ง damage อยู่ที่ สามพัน ระยะสิบเจ็ด สี่วินาทีต่อการโจมตีเหมือนกันนะ อ่า ดูวงกลมนี่สิ วงเล็กมุกปิกน่ารักเหลือเกิน โจมตีเป็นทรงกรวยอย่างนี้เลยเหรอ ต่อยเข้าไปไม่เห็นเอฟเฟกต์เลย อ๋อ มันมีข้างบนคอยยิงอยู่นะ เดี๋ยวบอกให้น้องเขา <laughs> ลบตัวออกให้หน่อยละกันนะ โอเค มาดูขั้นที่สองกัน damage อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ระยะ สิบเจ็ด สี่วินาทีต่อการโจมตีนะ ว้าว เราจะได้เห็นท่าเขาแล้ว นี่ แขนเหล็ก ว่าแล้วแขนกลคนแปรธาตุชัดๆ อัพสามฮะ damage หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะระยะเปลี่ยนไปเป็น ยี่สิบห้า นะ สี่วินาทีต่อการโจมตี วงกลมก็เปลี่ยนไปด้วยนะ วงตรงนี้จะเป็น เอ โอ อี แบบ Circle นะ เป็นวงกลม อ่า ตุบอย่างนี้เลยนะ ตุบ ยิง ยิง ยิงเหล็ก อัพเป็นขั้นสี่นะ damage เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ฮะ ระยะ ยี่สิบห้า สี่วินาทีก็ต่อการโจมตี โอ้ ลิ้นพัน สี่วินาทีนะทุกคน ขั้นห้าฮะ damage อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสี่สิบแปดระยะ ยี่สิบห้า สี่วินาทีต่อการโจมตีเหมือนกันนะ อัพเป็นขั้นหกฮะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ระยะ ยี่สิบห้า สี่วินาทีต่อการโจมตีนะ ตัวนี้น่าจะ สี่วินาทีตลอดนะ ที่สำคัญอยากเห็นท่าต่อไปละ อัพอีกขั้นหนึ่งคือเปลี่ยนท่านะนะ ขั้นที่เจ็ดฮะ damage หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กว่าๆนะ ระยะ สามสิบห้า สี่วินาทีเหมือนเดิม ทุ่มด้วยกำปั้นเหล็กใหญ่ขึ้น นี่ อัพเป็นขั้นแปดฮะ damage หมื่นหกพัน กับอีก สามร้อย กว่าๆนะ ระยะ สามสิบห้า สี่จุดห้า วินาทีนานขึ้นว่ะ หลังๆเริ่มนานขึ้นละ นานขึ้นละ ขั้นเก้านะทุกคน ขั้นเก้า damage อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะ ที่เหลือเหมือนเดิม ว้าว ขั้นสิบนะ damage อยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าๆนะทุกคน ทำไมมันแรงขนาดนี้วะ ขั้นที่สิบเอ็ดนะ อ่า คิสไม่ตีแอร์ดูขั้นที่สิบเอ็ดซะก่อน Full เอ โอ อี แบบนี้ damage หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กว่าๆนะ ระยะ ห้าสิบห้า วินาทีต่อการโจมตี ว่าแล้วทำไมมีคนชอบ trade เยอะจังนะ มันเป็นตัวที่เล่นได้เลยนะทุกคน ดูดิ ว้าว คิสนี่เป็นตัวเก่านะ ไม่มีธาตุอะไร แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตีแอร์ด้วยนะ แล้วก็ไม่ตีติดสถานะใดๆทั้งสิ้น อืม เก็บไว้ประดับบารมีก็ดี จะเอาไปเล่นใน story map ต้นๆก็ก็ดีอ่ะ <laughs> ได้นะ เออ ขั้นต่อไปนะ ต้องใช้เงินประมาณสามแสนเลยอะทุกคนสามแสนห้าพันอะโอ้โห นานเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้ อ่า มาดู damage ขั้นที่สิบสองฮะห้าแสนแปดหมื่นหกพันมึงบ้าไปแล้วเหรอ <laughs> สูงมาก damage สูงมาก ระยะห้าสิบนะ และก็ห้าวินาทีด้วย ขั้นสุดท้ายใช้เงินตั้งแปดแสนเจ็ดนะมึงเอ้ย ฟาร์มเงินกันยาวๆไปเลยนะ น่าจะไม่เหมาะกับลง story แล้วล่ะ เป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์ม damage นะทุกคน damage หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นระยะห้าสิบนะห้าวินาทีต่อการโจมตีนะ ตีรัวๆเลยเว้ยตัวนี้ โห ใช้ฟาร์ม damage นะ สบายเลยเนี่ย อ่ะ คราวนี้เรามาลอง buff กันบ้างดีกว่า ดูว่า damage จะเท่าไหร่ โอ้โหสี่ล้านเลยเหรอสี่ล้านเลยเหรอพี่ โอ้โห เป็นตัวที่ damage สูงมากๆเลยนะ และเป็น Full เอ โอ อี Full เอ โอ อี นี่คือดีอ่ะ คือดี คือดีเลยนะ อ่ะ โอเคฮะ วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ อยากให้พี่รีวิวตัวอะไรเม้นไว้ใต้คลิปแล้วกัน หรือมีตัวอะไรจะให้พี่รีวิวแล้วก็เข้ามาในดิสมา แล้วก็มาด้วยกันนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ